สวัสดีครับพวกเราที่รักทุกคน ถ้าพวกเราได้รับชมคลิปพิเศษนี้ ก็หมายถึงพวกเรา คือคนที่เป็นแขกรับเชิญพิเศษหรือบุคคลพิเศษของผม เรียกว่า VVIP หรือว่า แขกพิเศษ หรือว่าพรีเมียม สำหรับผม ความจริงแล้วผมตัดสินใจ ที่จะ พูด หรือถ่ายทอดความรู้สึกนี้เราอยู่หลายวัน จนในที่สุดก็ได้ เวลาที่จะมา สื่อสารและก็พูดคุยกับพวกเรา เป็นความรู้สึก ที่เรียกว่าจากใจสู่ใจ จากจิตสู่จิต นั่นหมายถึงความปรารถนาอันแรงกล้า ที่ผมกำลังรู้สึกกับชีวิต รู้สึกกับ ความเป็นมนุษย์ ที่ผมได้ใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้มาอย่างน้อย 60 ปี และความรู้สึกของคนที่เขียนหนังสือกว่า 80 เล่ม ถ่ายทอด เจตจำนงหรือความปรารถนาแรงกล้าของชีวิต ถ่ายทอดเป็นภาษาอังกฤษ 18 เล่ม สามารถ เข้าไป ดูรายละเอียดได้ที่ amazon.com และในขณะเดียวกันก็มี YouTube กว่า 7 ถึง 8,000 เรื่องที่อยู่ในช่อง YouTube กว่า 15 ถึง 17 ช่อง ที่สามารถถ่ายทอดความในใจหรือประสบการณ์ทั้งชีวิตของผม แต่สิ่งที่ผมอยากจะพูดกับพวกเราซึ่งเป็น คนพิเศษของผม เป็น VVIP นั่นก็คือความปรารถนาแรงกล้า ที่ผมอยากจะบอกว่า มันเป็นช่วงเวลาที่ผม กำลังตกผลึกกับชีวิต พร้อมที่จะอธิบาย และพูดถึงหัวใจที่มันยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นจากจิตวิญญาณของตัวเอง ที่อยากจะถ่ายทอดความจริงก็คือผมใช้เวลาทั้งชีวิต เพื่อเรียนรู้ประสบการณ์ลองผิดลองถูกบนโลกใบนี้ และสิ่งที่ผมแสวงหานั้น อาจจะหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ความสำเร็จหรือความมั่งคั่งร่ำรวย แต่เหนือ อื่นใดก็คือ การแสวงหาหัวใจ และจิตวิญญาณที่แท้จริงของผม ซึ่งมันกำลังลุกโชนขึ้นในช่วงสำคัญในชีวิตของผม ในวันนี้ในเวลานี้ ที่นี่และเดี๋ยวนี้ ที่ผมกำลังเรียนรู้กำลังหล่อหลอมตัวเองตลอดเวลากว่า 3-40 ปีหรือมากกว่านั้น จนในที่สุดก็เกิดการเจียระไน เกิดการตกผลึก และค้นพบ ความหมายหรือคุณค่าที่แท้จริงของชีวิตคือการลุกขึ้นมา เพื่อใช้ชีวิต ให้คุ้มค่าที่สุดมันหมายถึงความปรารถนาสุดท้ายของชีวิตของผม มันหมายถึงความใฝ่ฝันแรงบันดาลใจที่เราอาจจะใช้คำว่า inspiration อาจจะหมายถึง passion ที่ผมกำลังหลงไหลกำลัง รู้สึกกับชีวิตในช่วงสำคัญที่สุดของตัวเองนั่นหมายถึงการหยุดแสวงหา และการเข้าถึงภายในของตัวเองด้วยการตระหนักรู้ ด้วยการค้นพบ จิตวิญญาณที่แท้จริงของตัวเองสมัยนี้เขาเรียกว่าการค้นพบ being สิ่งมีชีวิตที่ไม่ได้เป็นแค่สสารไม่ใช่เป็นแค่ร่างกายหรือความเป็นมนุษย์ในแบบของสิ่งที่มันปรากฏอยู่ต่อหน้าต่อตา ที่เราเรียกว่า สิ่งมีชีวิตที่ห่อหุ้ม จิตวิญญาณของตัวเองด้วยเนื้อหนังด้วยร่างกายด้วยชีวภาพ หรือ ดำรงอยู่ในระดับอะตอม ในระดับของปฏิกิริยาทางเคมีที่เราเรียกว่าการหลั่งสาร สื่อประสาทหรือการสั่นสะเทือนอนุภาพของชีวิตผ่านเซลล์ผ่านอะตอมที่มีอยู่กว่า 75 ล้านล้านเซลล์กระตุ้นการทำงานของสมอง ที่มีอยู่ประมาณ 96 ล้านเซลล์ที่อยู่ใจกลาง กะโหลกหรือใจกลางสมองของผม แต่สิ่งที่ผมรู้สึกก็คือหัวใจที่มันตื่นขึ้นจากความหลับไหล หัวใจที่ผมรู้ว่า ถ้าหากผมไม่ลุกขึ้นมา เพื่อถ่ายทอด ความตั้งใจจริงความปรารถนานี้อย่างแรงกล้า ผมก็อาจจะพลาดโอกาสดีๆของชีวิต ที่จะสื่อสารกับคนที่ผมรักโดยเฉพาะพวกเราหลายๆคน ที่จะได้ชมคลิปพิเศษนี้ ที่ผมมีความตั้งใจจริง มีความใฝ่ฝัน ที่ไม่มีวันหมดอายุตราบเท่าที่ผมยังมีลมหายใจอยู่ ตราบเท่าที่ผมยังมีชีวิตอยู่ ผมจะลุกขึ้นมา เพื่อประกาศ เจตจำนงหรือว่าความ ปรารถนาอันยิ่งใหญ่หรือความปรารถนาอันแท้จริงของตัวเอง กับคนที่ผมรักไม่ว่าจะเป็น มิตรสหาย เพื่อน พ้องน้องพี่ หรือผู้คนในโลกที่เราอาจจะไม่รู้จักกันมาก่อน แต่หลังจากที่พวกเรา ได้ชม คลิปนี้ก็อาจจะได้เปิดหัวใจของเรา เพื่อเชื่อมโยงกับภารกิจที่สำคัญที่สุดก็คือภารกิจในการ ใช้ชีวิต อย่างยอดเยี่ยมที่สุดบนโลกใบนี้ ผมพร้อมแล้วที่จะถ่ายทอด ที่จะบอกเล่าความในใจของตัวเองพร้อมแล้วที่จะรู้สึก กับชีวิต ในแบบของคนที่กล้าออกจาก ข้อจำกัด ในแบบของคนที่พร้อมจะใช้ชีวิตอย่างไม่มีลิมิต ในแบบของคนที่รู้แล้วว่าเรา ได้เดินมาถึงจุดนี้แล้วในที่สุดเราก็จะพบความจริงว่า เราก็จะต้องจาก โลกใบนี้ไปในที่สุดไม่วันใดวันหนึ่ง ข้างหน้าลมหายใจของเรา อาจจะสิ้นสูญแต่จิตวิญญาณไม่มีวันสูญสลาย ผมพบความจริงว่าเราไม่เคยตาย พวกเราทุกคนไม่มีวันตาย และการที่เราดำรงอยู่อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ดำรงอยู่อย่างเป็นนิรันดร์ ที่เราเรียกว่าอมตะ คือความจริงที่พระพุทธเจ้า มหาบุรุษ มหาศาสดาเอกของโลก ได้ค้นพบความจริงนี้เมื่อ 2,500 กว่าปีก่อน ความจริงที่ทำให้มนุษย์ค้นพบ สัจธรรมของชีวิตในระดับวิมุตติญาณในระดับวิมุตติจิต ในระดับของพลังงานพระเจ้าที่เราเรียกอนุภาพ ของฮิกโบซอน อนุภาพที่กำเนิดสรรพสิ่งจากฝุ่นธุลี ที่ล่องลอยที่ดำรงอยู่ในจักรวาลอย่าง เวิ้งว้างไม่มีที่สิ้นสุดในที่สุดก็หลอมรวมก่อตัวกันเป็น บิ๊กแบงเป็นซูเปอร์โนวา ทำให้เกิดดวงดาว ทำให้เกิดกาแล็กซี่ ทำให้เกิดจักรวาล ทำให้หัวใจของเรามันเต็มไปด้วยพลังงานของความรัก ทำให้จิตวิญญาณของเราถูกปลุกขึ้น จิตวิญญาณของเราถูกปลุกขึ้นจากความหลับไหลถ้าผมไม่ใช้ช่วงเวลานี้ ผมอาจจะไม่มีโอกาสที่จะได้ สื่อสาร กับพวกเราจากความปรารถนาที่ผมมีอยู่ในก้นบึ้ง ของหัวใจ มันหมายถึงความรู้สึก ที่จะนำ ความรู้ร้อยเรียงประสบการณ์มาทั้งชีวิต จากการเดินทางไปทั่วทั้งภูเขาหิมาลัยในทิเบตเนปาล ภูฏาน สิกขิม อินเดียจีน มองโกเลีย และปากีสถาน ทั่วทั้งภูเขาหิมาลัยผมได้ค้นพบถ้ำลึกลับ ในทิเบตโบราณ ที่เลลาดักหรือทิเบตน้อย ผมสัมผัสกับความอหังการของ พญาอินทรีที่มันบินข้ามขุนเขาสัมผัสกับความลึกลับของถ้ำ ที่ถูกจุดด้วยตะเกียงน้ำมันเนยและส่องสว่าง เพื่อจุดไฟในดวงวิญญาณของผมให้มันลุกโชนขึ้น เป็นประสบการณ์ที่ผมไม่รู้ลืม มันเป็นความรู้สึกที่เดินทางข้ามขอบฟ้าไปไกลสุดโลกถึงสหรัฐอเมริกาแคนาดา ถึงออสเตรเลีย ไปสัมผัสกับ หิน Ayers Rock Mountain หินศักดิ์สิทธิ์ ของเผ่าอบอริจินโบราณที่ถูก ปกป้องรักษาไว้ จากคนพื้นเมืองแล้วผมก็สัมผัสกับพลังของพีระมิด ที่มหาพีระมิดอียิปต์ที่ราบสูงกิซ่าได้เชื่อมกระแสจิตในห้อง King Chamber กับพลังอีเทอร์และจักรวาลที่เรียกว่าอานุภาพ แห่งผู้สร้างหรือว่า Creator จะเรียกอะไรก็แล้วแต่ในวันนี้สิ่งที่ผมได้รับประสบการณ์จากการเดินทางรอนแรมไปทั่วทั้งขุนเขา ทั่วทั้งทะเลทรายไม่ว่าจะเป็นทะเลทรายซาฮาราทะเลทรายวารีลัมทะเลทรายโกบีทะเลทรายโมฮาวีในสหรัฐอเมริกา ทุกๆลมหายใจ ที่นกฟินิกซ์มันกำลังพลีตัวเองเพื่อชุบตัวในเปลวเพลิง นกฟินิกซ์กำลังค้นพบความเป็นอมตะเมื่อมันอุทิศตัวเองเมื่อมันเสียสละชีวิตของมัน เพื่อค้นพบจิตวิญญาณ ที่เป็นแก่นแท้ ของความรู้สึก ที่มันไม่เคยดับสูญ ถ้าผมตายลงวันนี้ ถ้าผมสิ้นลมหายใจลง ร่างกายผมอาจจะ ถูกเผา มอดไหม้ไปด้วยเปลวเพลิง และล่องลอยไปเป็นฝุ่นธุลี แต่จิตวิญญาณของผม จิตวิญญาณของพวกเราจะไม่มีวันสิ้นสูญ เพราะเราไม่เคยตาย เราไม่มีวันตาย เราเป็นเช่นนี้มานานแสนนาน ตั้งแต่ก่อกำเนิดความจริงแท้ในระดับของ จักรวาลในระดับของพระเจ้า และนี่คงเป็นเหตุผลสำคัญที่สุด ที่ทำให้ผมตัดสินใจ ครั้งสำคัญในชีวิตที่จะถ่ายทอดสุดยอดวิชาโค้ช วิชาจูนจิตที่เป็นต้นฉบับหนึ่งเดียวในโลกที่ผมได้ค้นคว้า ได้แสวงหามาทั้งชีวิต เดินทางไปทั่วทุกมุมโลก ได้ค้นพบความลึกลับของการถอดกายทิพย์ ประสบการณ์ที่เรียกว่า out of body ออกจากร่างกาย ไปสู่การเป็นแสงหรือพลังงาน เข้าไปสู่อนุภาพของฮิก ที่เป็นเพียงแค่ อนุภาพของสเปกตรัมของแสงสีเสียงของพลังงานที่ไร้รูปไร้ตัวตน สัมผัสกับอับราฮัมฮิก สัมผัสกับไคลออน สัมผัสกับ จิตวิญญาณไร้รูปมากมาย และรู้สึกถึงชีวิตไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อกับเคอร์คูเดียน จิตวิญญาณที่เป็นพลังงานที่สื่อสารผ่านลมหายใจผ่านจิตวิญญาณของผม อับราฮัมฮิกที่บอกผมว่า แท้จริงแล้วพวกเราคือ vibration เราคือพลังงานเราคือผู้สร้างและเนรมิตเราคือผู้เสกชีวิตของเรา เราคือผู้สร้างปาฏิหาริย์ให้เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา นี่คือสิ่งที่อับราฮัมมาสื่อสารกับผม นี่คือสิ่งที่เคอร์คูเดียนไคลออนบอกว่ามนุษย์มีวิวัฒนาการมากว่า 20 ล้านปี เป็นพลังงาน เป็นกระแสของฮิก เป็นอนุภาพของฝุ่นธุลีที่หลอมรวมเป็นชีวิต เป็นอะตอม เป็นเซลล์ เป็น ชีวิตที่มันประกอบด้วยร่างกายประกอบด้วยความเป็นสสาร และในสุดเราก็ค้นพบอนุภาพของความเป็นชีวิตที่อยู่เหนือข้อจำกัดอยู่เหนือความเป็นชีวิต ที่เราอาจจะถูกเข้ารหัสถูกปลูกฝังถูกความเชื่อเก่าๆที่ทำให้เรากลายเป็นคนติดยึดและงมงาย อยู่กับสิ่งที่มันล่อลวงเรา การค้นพบชีวิตที่เหนือกว่า คือการค้นพบความเป็นซูเปอร์ฮีโร่หรือความเป็น supernatural ในตัวเราเอง ดังนั้นในหลักสูตรสุดยอดวิชาโค้ช ที่ผมจะถ่ายทอดและเปิดรหัสในวันที่ 21 เมษายนนี้เป็นครั้งแรก ที่จะถ่ายทอด ให้กับพวกเราอย่างสุดหัวใจ มันคือการ เจียระไนตัวผมเองตลอดเวลากว่าชั่วชีวิตของผมเพื่อที่จะ เจียระไน และตกผลึก ในจิตวิญญาณของตัวเองในการถ่ายทอดกระบวนการที่เราเรียกว่า channeling การสื่อสารทางจิต การสื่อสารกับ พระเจ้าในตัวเราเอง การสื่อสารกับ inner voice การ self talk หรือการค้นพบ implant รหัสของชีวิต รหัสของกรรม รหัสของวงจรชีวิต เรากำลังเข้าถึง soul plan ความปรารถนาที่ยิ่งใหญ่ที่ถูกค้นพบก็คือเป้าหมายของการเกิดมา การมีชีวิตอยู่ของ Atma ของ Being ของ Supreme Soul ที่กำลังตระหนักรู้ถึงความเป็นมนุษย์เป็นชีวิต ที่เรากำลังค้นพบสัจธรรมของความตื่นรู้ทางจิตวิญญาณอย่างแท้จริง และนี่เป็นวาระสำคัญ เป็นช่วงสำคัญที่ผมอยากจะเชิญชวน พวกเราที่รักทุกคนได้ตัดสินใจที่จะมาเขียนตำนาน ที่จะมา บันทึกหรือว่าถอดรหัส implant รหัสของจิต รหัสของวงจรชีวิตร่วมกับผม ในวงจรที่ทิเบตเรียกว่าซัมสรา พระพุทธศาสนาเรียกว่าสังสารวัฏ ในวงจรที่เรากำลังเข้าถึง Supernatural สุดยอดมนุษย์พันธุ์ใหม่ ที่ทำให้เราค้นพบ พระเจ้าในตัวเอง พวกเราที่รักทุกคนที่ได้มีโอกาสชมคลิปนี้ ถือว่าไม่บังเอิญ เพราะผมได้ อธิษฐานจิต ผมได้โปรแกรมจิต ผมได้ สั่นสะเทือนอานุภาพของ จิตวิญญาณของหัวใจของความเป็นมนุษย์ของความเป็นสุดยอดมนุษย์ของความรู้สึกของวิญญาณดวงนี้ของจิตดวงนี้ ในระบบของ decentralization คือกระจายไปทั่วทั้งจักรวาล ท่านใดก็แล้วแต่ที่คิดว่าถึงเวลาแล้วที่ตัวเองจะเปิดรหัสตัวเอง ถึงเวลาแล้วที่ตัวเองจะ ไขก๊อก ถึงเวลาแล้วที่ตัวเองจะออกจาก ข้อจำกัด ออกจาก limit ใช้ชีวิตแบบ unlimit ใช้ชีวิตแบบ ไร้ตัวตนแบบสุดยอดมนุษย์ที่เรียกว่า supernatural ถึงเวลาแล้วที่เราจะถอดรหัสเข้าสู่กระบวนการที่เราเรียกว่า warp experience ประสบการณ์ของการวาร์ปจิตสู่มนุษย์พันธุ์ใหม่ ประสบการณ์ของการต่อวงจรของความสำเร็จที่ไร้ขีดจำกัดและไร้ตัวตน ความสำเร็จที่เรากำลังเข้าสู่ mindset กระบวนการของความรับรู้ของสติปัญญาที่เรียกว่า new algorithm ก็คือความคิดล้ำลึก ความคิดที่แยบคาย ความคิดที่ปราดเปรื่อง ความคิดที่มัน อัจฉริยะ ซึ่งเราจะสัมผัส กับกระบวนการนี้ อย่างแท้จริงผ่านการเชื่อมต่อที่เราเรียกว่าการจูนจิต ซึ่งผมแสวงหากระบวนการนี้มาตลอดชั่วชีวิตของผมที่เรียกว่าการจูนจิต จนกลายเป็น master หรือต้นฉบับของคนไทยคนแรกในโลกที่ค้นพบวิธีการจูนจิต คือการสั่นสะเทือนอานุภาพของเซลล์อะตอม ผ่านคลื่นสมองที่เรียกว่า gamma wave ที่มีความถี่ประมาณ 40 เฮิรตซ์ ซึ่งแน่นอน วันนี้นักวิทยาศาสตร์และนักจิตวิญญาณผู้ยิ่งใหญ่ระดับโลกหลายคนไม่ว่าจะเป็นดร.โจ ดิสเพนซา ที่ค้นคว้าวิจัยทดลองพบว่าคลื่นสมอง gamma wave ที่มีความถี่ 40 เฮิรตซ์ขึ้นไปมันไปกระตุ้นการทำงานของจิตอัจฉริยะกระตุ้นโดพามีนเอนโดฟิน ของการตื่นรู้แบบ ฉับพลัน ที่มันทำให้เกิดสาร ของความฉลาดปราดเปรื่องแบบ supernatural ที่เรียกว่า DMT สารนี้จะค่อยๆเข้าไปกระตุ้นความรู้สึกของจิตสำนึกใหม่หรือจิตสำนึกเดิมแท้ในระดับของ supernatural คือสุดยอดมนุษย์ ซึ่งนี่คือความจริงที่นักวิทยาศาสตร์ หรือนักควอนตัมฟิสิกส์ confirm ว่ามนุษย์คือสิ่งมีชีวิต ที่ล้ำลึกและมหัศจรรย์ที่สุดในจักรวาลเราคือความเป็นหนึ่งเดียวจักรวาลกับเรา คือความเป็นหนึ่งเดียวเมื่อมีความรู้สึกเมื่อมีความตื่นรู้จักรวาลก็อุบัติขึ้น เมื่อมีการตื่นรู้ ความตื่นรู้ก็จะทำให้เรารู้ว่า เราคือความเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล และนี่คือเคล็ดวิชาที่ผมจะถ่ายทอดแบบ สุดหัวใจ สุดชีวิตของผม สำหรับท่านที่ตั้งใจมาเรียนกับผมไม่ว่าใครก็แล้วแต่รับจำนวนจำกัดเพียง10คนเท่านั้น ตอนนี้ก็เหลืออีกไม่กี่คนประมาณ 3-4 คนก็จะเต็มละ และผมจะถ่ายทอดสุดหัวใจในวันที่ 21 เมษายนนี้เป็นวันเปิดรหัสเป็นวันถ่ายทอดสัญญาณครั้งแรกเราจะเรียนกันทั้งหมด 11 ครั้ง ผมจะถ่ายทอดผ่านการ channeling และถ่ายทอดกระบวนการที่เรียกว่าการ channeling ให้กับพวกเราจูนกับกระแสจักรวาลโดยตรงผ่านจิตใต้สำนึกผ่าน unconsciousness ผ่าน super consciousness ผ่านจิตเหนือสำนึกแล้วก็ผ่านการเชื่อมต่อในระดับของคลื่นสมอง gamma wave ปฏิกิริยาของคลื่นไฟฟ้าที่มันเกิดการ เรียงตัวใหม่ เหมือนการถักทอให้ดวงวิญญาณของเรา ตื่นขึ้นจากความหลับไหลกระบวนการนี้เป็นวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์ควอนตัม ไม่ใช่ความงมงาย พิสูจน์ได้ และค้นพบความมหัศจรรย์นี้ได้ด้วยตัวคุณเอง หวังว่าพวกเราทุกคนจะได้เจอกับผม และตัดสินใจเข้ามาสู่ ช่วงเวลาสำคัญนี้เพราะผมจะสอนเพียงรุ่นแรกและรุ่นเดียว และเราจะถ่ายทอดเคล็ดวิชาสูงสุดนั่นก็คือการเชื่อมพลังของ จักรวาลที่เรียกว่า The Universal Energy เป็นการหลอมรวมเป็นการสั่นสะเทือนอานุภาพของฮิกหรืออานุภาพของ พระเจ้า ที่มันกำลัง วิ่งพล่านอยู่ในเลือดเนื้อและดวงวิญญาณของพวกเราทุกคน กระบวนการโค้ชที่เรียกว่าวิชาวาโค้ชหรือวิชา จูนจิตหรือวิชาโค้ชที่สุดยอดที่สุดนี้ พวกเราจะได้รับ Certify หรือ Certificate เพื่อที่จะไปประกอบอาชีพหรือไปช่วยเหลือคนได้ทั่วโลกรวมทั้งพวกเราจะได้รับประสบการณ์ที่ผมได้เรียนรู้มาทั้งชีวิตถ่ายทอดแบบสุดหัวใจถ่ายทอดแบบ ไม่ปิดบัง ถ่ายทอดวิธีการเข้าสู่การสั่นสะเทือนอานุภาพของพลังชีวิตของ Life Vitalist ของ Atma ของ Being เข้าไปเป็นสิ่งนั้นและสิ่งนั้นก็จะเป็นคุณ เข้าไปเป็นสิ่งนั้นและสิ่งนั้นก็จะเป็นหนึ่งเดียวกับคุณ นี่คือสุดยอดของวิชาโค้ชวิชาจูนจิต วิชาที่เรากำลังเชื่อมโยงกับสุดยอดพลังงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาล ไม่ใช่เพียงแค่ความสำเร็จ ไม่ได้ไปเพิ่มความอุดมสมบูรณ์หรือความมั่งคั่งร่ำรวย เท่านั้น แต่มันหมายถึงการค้นพบจิตวิญญาณของความเป็นมนุษย์ที่แท้จริง อย่าเพิ่งเชื่อผมจนกว่าคุณจะพิสูจน์ด้วยตัวเอง ผมแค่อยากจะบอกว่า ถ้ามันคือช่วงเวลาที่สำคัญในชีวิตของผม ผมก็อยากบอกกับคนที่ผมรักทุกคนที่ได้รับคลิปนี้จากผม ขอให้คุณเลือก ในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง อย่าพลาดนะครับ เพราะครั้งนี้อาจจะเป็น ครั้งแรกและครั้งเดียว ที่เราจะได้มีโอกาสถ่ายทอดสุดยอดวิชานี้ ด้วยการผมพร้อมแล้วที่จะอุทิศตัวเอง ทั้งชีวิตให้กับหลักสูตรนี้ พร้อมแล้วที่จะถ่ายทอดสุดยอดวิชาของการโค้ช ที่พวกเราทุกคนสามารถจะไปเป็นโค้ชให้กับตัวเอง ถอดรหัส ถอด implant เชื่อม Atma หรือว่า Being รวมทั้งค้นพบ Supernatural ในตัวเองอย่างแท้จริง คุณจะพบกับความมหัศจรรย์ ที่สุดยอดที่สุดเหมือนกับที่ผม กำลังตื่นตะลึงกับชีวิต และพร้อมที่จะใช้ชีวิต ทุกลมหายใจ ด้วยความรักผมรอคอยพวกเราอยู่นะครับ หวังว่าพวกเราจะได้เจอกับผมตัวเป็นๆและนี่คือภารกิจที่สำคัญที่สุด สำหรับการค้นพบ Supernatural หรือสุดยอดมนุษย์ที่คุณทุกคนจะต้องเลือกลิขิตชีวิตของคุณ ด้วยตัวของคุณเอง และนี่คือ การนัดหมายครั้งสำคัญ Contact ที่คุณจะต้องเลือก ที่จะมอบสิ่งที่ดีที่สุด ในชีวิต ให้กับตัวเอง ผมหวังว่า คลิปหรือ message นี้ จะเดินทางไปถึงพวกเราทุกคน และเชื่อว่ามันคงไม่ใช่ความบังเอิญ อย่างเด็ดขาด ที่คุณจะได้ดูคลิปพิเศษนี้ และที่สำคัญผมหวังว่า พวกเราจะตัดสินใจ เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตของคุณ จะพบกันครับ